มาดูวิธีการเปลี่ยนโซ่รถจักรยานยนต์นะครับหรือว่าเปลี่ยนโซ่รถมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้องครับ
จักรยาน
อ่าอันดับแรกอะ หนีบเอาหมองคอตอมันออกก่อนบ่ครับ แม่นบ่ อ่าเอาหมองคอตอออกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับอันนี้ตัวไม้บ่ครับนั่น
เรียน
ที่ใส่เข้าไปนั่นคือตัวไม้เนาะต่อเข้าเมื่อกี้นี่แล้วก็หมุนมา อ่ามันก็สิมาเห็นหมองนี้บ่ครับบัดนี้ นี่ครับคือวิธีการ ถอดโซ่เก่าทิ้งแล้วก็เปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับของรถจักรยานยนต์ Honda Wave ตัวใหม่นะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เป็นตัวใหม่เลยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบสาม นะครับเพิ่งออกมาได้ ปีเดียวนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนโซ่แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมปีเดียวเปลี่ยนเลยผมเคยใช้เวฟรุ่นเก่าๆเนี่ย โซ่ที่มากับรถยนต์มันก็จะใช้ได้ประมาณสักน่าจะ สองสาม ปีอยู่นะครับ แต่คันนี้ครับนี่รุ่นใหม่เลยนะครับนี่นี่นี่ตัวนี้เป็นเวฟรุ่นใหม่เลยปีเดียวเองครับออกปี สองพันยี่สิบสอง นี่ปี สองพันยี่สิบสาม ก็กลางๆปีนะครับต้องเปลี่ยนโซ่แล้วนะครับแต่สเตอร์ยังไม่หมดนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนโซ่อย่างเดียวครับ อ่าสเตอร์ยังเหลือนะครับยังเหลือเยอะอยู่ก็เลยเปลี่ยนแค่โซ่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า อาการเสียงแก๊ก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 มันจะหายหรือเปล่านะครับหลังจากเปลี่ยนโซ่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับทีนี้เดี๋ยวรอให้เปลี่ยนเสร็จก่อน อันนี้คือถ้ำเมียงมันครับตัวนี้นี่ ที่หมุนหมุนอยู่นี่
ตัดสู่ครับ
อ๋อตัวนี้ตัดโซ่ป่ะครับเนี่ยอ๋อทำการมันยาวผมก็ตัดออกมันบ่ครับอืม อ่าพี่ช่างบอกว่ามันยาวก็ตัดออกนะครับ นี่ครับตัดเรียบร้อย เอาแบบว่าบ่บ่ตึงแห้งแล้วก็บ่ย่านแห้งมันไหนเด้อพอดีๆเด้อครับเด้อ อ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ แล้วก็จะเอาสลักต่อนะครับ นี่คือสลักมันนะครับพี่น้องครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือวิธีการเปลี่ยนโซ่รถจักรยานยนต์นะครับหรือว่าเปลี่ยนโซ่รถมอเตอร์ไซค์นะครับเปลี่ยนโซ่อย่างเดียวนะครับไม่ได้เปลี่ยนสเตอร์ อันนี้คือเปลี่ยนแค่โซ่เท่านั้นนะครับเพราะว่าสเตอร์ยังเหลือเยอะอยู่ก็เปลี่ยนแค่โซ่ เป็นเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเวฟตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวฟตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับหน้ากระหน้าเรือนไมล์นี่เป็นดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็ทำออกมาจากโรงงานเนี่ย รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับเขียนไว้ในคู่มือเลยนะครับ รุ่นเก่ารุ่นก่อนๆที่ผมเคยใช้เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยไม่รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ จากโรงงานนะครับแต่ก็เติมได้นะครับหมายความว่า โรงงานผลิตมาไม่ได้รองรับ แต่ก็เติมได้วิ่งได้นะครับ แต่ จะมีผลข้างเคียงกับเครื่องหรือไม่ไม่ทราบนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ อ่านี่ครับ ผมยืนยันนะครับด้วยคู่มือการใช้รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้ จะรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ตามที่เขียนไว้นะครับ อ่า ให้คุณผู้ชมบางท่านบอกว่า ไม่รองรับนะครับ อันนี้รองรับผมเติมตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เลยนะครับ ออกมาจากศูนย์ Honda ผมก็เติมเจ้า อี ยี่สิบ เลยนะครับ ใช้มาปีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้มาปีหนึ่งแล้วก็ไม่มีปัญหาใด ๆ นะครับ อันนั้นต่อโซ่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย อืมอ่ะพี่ก็บอกว่าเรียบร้อย แล้วก็ทำการตั้งหางปลาอยู่นะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนโซ่นะครับ
บ่ถึงเดือนดอก
อ่ะตอนนี้ก็กำลังตั้งโซ่นะครับ พี่น้องครับ ตั้งโซ่อยู่ ล็อกแน่นๆนะครับ เด้ออย่าลืมนะ <laughs> เพราะเป็นเลียนเลียนไปรอรุด เอาเรียบร้อยป่ะครับเนี่ย
ยังยังครับ
อ๋อ เอาเรียบร้อยป่ะครับเนี่ย
ครับผม
อ่าสรุปแล้วก็เปลี่ยนแค่โซ่อย่างเดียวนะครับ ก็ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ